แล้วก็ลืมง่าย
พ่อลืมอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้ลืมแล้ว
เออ
เฮ้ยมันสังขาร ก็พยายาม ลืมแล้วแต่ยังจำผมได้อยู่พ่อมีลูกกี่คนเนาะ
เออ
เอาลองไล่ชื่อดูพ่อมีลูกมีผู้ใดแนว
ไอ้ ไอ้เพน
ไว้ก่อนพี่เพนมีคนหนึ่งอะเนาะ
ไหน
พี่คนใหญ่ไหม
เอาไอ้พิน
เออ
ไอ
หนึ่ง้
เพน
สอง
แล้วก็ไอ้ยง
เออสาม
แล้วก็ไอ้ ไอ้ เนี่ยไอ้ตูน
พี่จวยพี่เยาเออเว้ยสี่
เออ
พี่เยาใครอีกเลย
แล้วก็ไอ้ยุทธ
พี่ยุทธ
ไอ้ เลี้ยงไอ้เลี้ยงมันตายแล้ว
หก
แล้วก็
เอาไปนอนบ้านเขาอยู่เมื่อคืนนี่
เออ ไอ้แมว
เออ แล้วก็ผม
ก็ ไอ้เล็ก
เออ
<laughs>
ที่นั่นนี่ไปลืมแล้วไหนจำชื่อลูกได้ไว้บ่ลืมหรอก
แต่พูดแล้วเสียงเลย มันลืม
มันธรรมดาผมก็ยังลืมเลยคนละเรา มันต้องคิดบ่อยๆพูดบ่อยๆ
บางทีก็คิดอยู่ ว่ามันชื่ออะไร